วันนี้เรามารีวิว ยูกิแปลไทยนะ deck 1438 หรือเนครอสนั่นเอง เพราะว่าการญี่ปุ่นเนครอสเพิ่งออกนะก็เลยอยากรู้ว่าการ ของไทยมันมีอะไรมาเคยมีอะไรมาบ้างนะ ครับก็เดี๋ยวไล่กันไปดูทีละใบแล้วกันอะ ใบแรกให้มาเป็นควอซ่าเนาะไม่รู้เกี่ยวอะไรกับ deck นี้ก็เขาก็ให้มานะ อ่ะใบต่อไปเป็น ตัว Stardust 10 ดาวจำชื่อไม่ได้ ครับแล้วก็มีตัว Herald of Light ด้วย การ์ด สามัญของ deck พิธีกรรมเนาะแล้วก็ให้มาเป็น Exceed นะตัวอัศวินดำไกอาสมัยเก่าก็เก่งอยู่ สมัยนี้ก็ตกยุคไปตาม ยุคสมัยครับ นะใบนี้มาเป็นตัว 5 ดาวนะจำเอ้ยตัว 6เอ้ยตัว rank 6นะจำไม่ได้ว่า เทคอะไรละ โซนของเสริมของฝั่ง Extra Deck ก็หมดละ ต่อไปก็จะเป็น ของหลักของเนครอสละ มีเนครอสตัว 10 ดาวมาให้ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ อ่ะแล้วก็มีทิชูรานะเนครอสทิชูราตัวหนึ่ง อ่ะแล้วก็มีเนครอสตัว กี่ดาวเนี่ย8ดาวตัวหนึ่งนะตัวนี้ อ่ะแล้วก็พิธีกรรมตัวเนครอส7ดาวตัวนี้ อ่ะแล้วก็เป็น บิลเน็กนะตัว พิธีกรรม6ดาว อ่ะแล้วก็เป็นพิธีกรรม5ดาวก็คือตัวนี้ ไล่ไปก็เป็นพิธีกรรม4ดาวเนาะตามด้วยตัวนี้ต่อ ครับแล้วก็ ตัวพิธีกรรม3ดาวอ่ะตัวนี้ก็เก่งอยู่ทิ้งแล้ว search ของได้นะ อ่ะมอนพิธีกรรมก็จะหมดแค่นี้ซึ่ง หลักๆแล้วถ้าไม่นับของใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะขาดไอตัวอันนึงไปแล้วที่มัน negate effect มอนได้อ่ะ ก็ครับอ่ะแล้วก็เป็นมอนธรรมดาละเป็นตัวนี้5ดาวเนาะ อ่ะแล้วก็เป็นเอมิเดียเวอร์ชันเก่านะจริงๆเวอร์ชันใหม่เทคโกงมาก <laughs> ครับอันนี้ร่างเก่าเนาะอ่ะแล้วก็มีตัวนี้4ดาวเหมือนกันนะแล้วก็แน่นอนครับของ ขี้โกงนะครับประจำ deck ตัว แทนเป็นพิธีกรรมอะไรก็ได้กี่ดาวก็ได้ของเนคอนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็มีตัวใหม่แล้วอย่างแอดวานซ์กับเอมิเลีย อ่ะแล้วก็ของหลักของเนคอสที่เป็นมอนหมดละต่อไปก็จะเป็นของเสริมของมันอ่ะอย่างตัวนี้นกที่มัน search เวทพิธีกรรมได้เนาะ แล้วก็ตัว เซนจูนะ ที่มัน search ตัวมอนพิธีกรรมได้เหมือนกันอ่ะมอนเสริมก็จะมีอยู่2ตัวต่อไปก็จะเป็น เวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับเนครอสนะมาด้วยเวทพิธีกรรมเนครอสใบนี้ แล้วก็เวทพิธีกรรมเนครอสเหมือนกันอีกใบหนึ่งเนาะ โอเคอ่ะแล้วก็ตามมาด้วยเวทพิธีกรรมเนครอสเหมือนกันอีกอันหนึ่งก็คือใบนี้ อ่ะมี3ใบนะเพราะยุคสมัยนั้นก็มี3ใบมันเพิ่งมีของเสริมมา ครับต่อไปก็เป็นเวทเสริมละของทีมเนครอสอ่ะก็อันนี้ก็เก็บธาตุน้ำเนาะ อ่ะอันนี้ search นักรบ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็ยัดธาตุน้ำเหมือนกัน ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มี Thunderbolt ให้ใบหนึ่งอะ Thunderbolt แล้วก็เวทเสริมพิธีกรรมนะใบนี้ก็เป็น key หลักของ deck นี้เหมือนกันเพราะว่ามัน search มอนได้เยอะมากแล้วก็ไซโคลนนะ แพทนู้น แล้วก็ตัวไม่รับผลนะที่ลดพลังแล้วก็จะไม่รับผลอะไร ใบนี้ก็คือเก็บออกจากเกมกลับเข้าสุสานนะ ครับแล้วก็มี การที่เป็นเวทต่อเนื่องนะของการพิธีกรรมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็เป็น Bottomless Trap Hole นะ การ์ดเก่าละ แล้วก็การ์ดใบนี้ เอาไว้ในเอฟเฟกต์นะการ์ดใบนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้เป็น hand trap ในสมัยปัจจุบันละ ครับแล้วก็มี Quick Move ให้อีกใบหนึ่ง แล้วก็ปิดด้วยกำแพงพระราชวังนะ โอเคนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดใน ชุด เนครอส 1438 เนาะก็มีการ์ดอยู่ประมาณนี้เลยครับ